ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับครับมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะครับเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะครับ หวยลาวพัฒนาออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้ก็บรรยากาศ แต่เช้าเนาะครับเนาะตั้งแต่ ตีห้าจะหกโมงแล้วนะครับเนาะ ครับแอดก็จะมาลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนาชุดเลขสามตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้นะครับจะเขียนหาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่เน้นหลักสิบนะครับเน้นที่หลักร้อยนะครับเนาะเลขสามตัวนะครับ ครับแอดจะ ฟันให้พี่น้องเฮาแล้วก็มีความมั่นใจนะครับรอบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี คลิปแรกนะครับที่แอดลงแบบต่องวด เพราะว่าตัวเลขนะครับ เฮ็ดมาตามสูตรนะครับถ้าเฮ็ดเลขมา ในลักษณะ ที่ว่าไงนะครับแล้วก็ ชุดเด่นนะครับตัวเด่นนะครับหลักร้อย หลักพันนะครับ ครับแอดจะมาลงให้พี่น้องเฮาก็คือ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักพันนะครับแล้วก็มาจับเลขสามตัวก็คือ เน้นที่หลักร้อยเนาะครับเนาะเพราะว่าหลักร้อยเลขวิ่งจะแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะสำหรับเลขวิ่ง เอารอบนี้นะครับพี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับแอดจะมาลงแนวทาง เขียนให้พี่น้องเฮาแบบ จ้าแจ้งไปนำกันเนาะ ครับสิเข้าสิรุดนั่นนะครับ แอดก็บ่ได้การันตีนะครับเพราะว่า ตามที่เคยแอดเฮ็ดมานะครับถ้าเฮ็ดอยู่มาลักษณะเลขชนกันฮอด สาม สี่ ตัวเนาะครับเนาะจะมีโอกาสมาหลายนะครับ โดยเฉพาะ เลขวิ่งนะครับเนาะวิ่งเพราะว่าหวยลาวพัฒนาออกรอบเดียวจบนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับก็คือรัฐบาลไทย ครับรัฐบาลไทยออกสองเทื่อนะครับ เลขล่างกับส่วนเลขล่างเลขบนกับส่วนเลขบนเนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาเบิ่งมาชมไปนำกัน ครับนี่คือ <coughs> ผลงาน คลิปต่องวดนะครับ คลิปต่องวดที่แอดลงหลังจากลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ แอดลงนะครับ เอาเข้ามาหาหลักร้อยนะครับหลักร้อยจะมาจับใส่ เก้าห้ากับสามเก้าสี่เก้าแล้วก็สี่ห้านะครับ ตัวเลขยังคงที่เหมือนเดิมนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับยังคงที่เหมือนเดิม แอดจะมาหาหลักร้อยนะครับให้เป็นเลขสามตัว ขอบคุณสำหรับค่าน้ำชากาแฟนะครับพี่น้อง ที่โอนเข้ามาเนาะครับเนาะเลขห้าน้อยแตกเมื่อวานนะครับ ครับห้าน้อยแตกเมื่อวานแตกสามน้อยนะครับตรงๆแล้วก็ มีเจ็ดห้าห้าเจ็ดออกเฉพาะกิจนะครับ ออกเฉพาะกิจกับกาศาสตร์เนาะครับเนาะหาเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็ มาแตกอยู่ ห้าน้อย ห้าน้อยพิเศษบ่พี่น้อง มาแตกอยู่ห้าน้อย มาแตกอยู่ห้าน้อยปกตินะครับ แตกอยู่ที่ห้าน้อยปกติ เพราะว่า เส้นอดีให้แปดหกกับสี่เก้านะครับเลขหลัก เลขบนออกสี่แปดหก เลขล่างออกสี่เก้านะครับของห้าน้อยเมื่อวาน พี่น้อง เอฟ ซี ครับมาเบิ่งมาชม สูตรเลขสามตัวนะครับ สูตรสามตัวเน้นที่หลักร้อยนะครับ ครับงวดประจำวันจันทร์เนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ห้า ทับแปดทับหกเจ็ด หลักร้อยนะครับเนาะ เลขออก เก้า หนึ่งสี่ ศูนย์ศูนย์ห้า เอาเข้ามาหาหลักร้อยเนาะพี่น้องเฮานะครับ หลักร้อยนะครับ ครับเลขล่างออกสี่ศูนย์เนาะ อันนี้เก่าเด้อพี่น้องซี่งวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้ไม่นะครับ เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ห้า เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ห้า ครับหลักร้อยแอปจะมาเติมใส่ ให้พี่น้องเฮาก็คือ มีเก้า นะครับ มีสี่ นะครับ ครับหลักร้อยมีเก้ามีสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้ก็ เอาแอปจะว่าง จับคู่นะครับให้พี่น้องเฮาก็คือ เก้าเก้าสี่นะครับจับคู่แล้วเด้อนะครับ เก้าเก้าสี่นะครับ เก้า ห้า เก้านะครับ เก้า เก้า ห้า สี่เก้าห้า เก้า สามเก้า สี่สามเก้า สี่ สี่ <coughs> เก้า เก้า สี่ ห้า ครับพี่น้องนะครับมีอยู่อย่างละสี่คู่เนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าแอด จับอยู่ในชุดคลิปเก่านะครับเป็น เพียงแต่แค่เอาหลักร้อยมาใส่เนาะครับเนาะ หลักร้อยนะครับมีสี่กับเก้านะครับมีโอกาสหลายที่สุดนะครับ สี่กับเก้าเนาะครับเนาะ ครับหรือว่าศูนย์จะคงที่นะครับ ครับพี่น้องเฮานะครับหลักร้อยนะครับมีเก้ามีสี่ ศูนย์กาดอยู่คงที่ใดนะครับถ้า ถ้าตำแหน่งศูนย์อยู่คงที่ก็คือศูนย์อยู่หลักร้อยนะครับพี่น้องเฮาก็จับศูนย์มาได้เนาะครับเนาะ ครับหรือว่าศูนย์นะครับอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะครับเนาะ ครับมีเก้ามีสี่นะครับตัวระว่างก็คือศูนย์นะครับหลักร้อย ครับแอดก็ว่ามันเฮ็ดคักแล้วเนาะครับเนาะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับ <coughs> เอาพิจารณาเบิ่งเอานะครับพี่น้องเฮานะครับ ครับตัวเลขทั้งเบิดแปดคู่นะครับหลักร้อยเน้นๆนะครับนะ เนาะ พี่น้องเฮานะครับหลักร้อยเน้นๆของแอดนะครับ เอาให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ ไปทั้ง เลขสามตัวนะครับสองตัวไปนำกันนะครับเนาะ ครับจับวิ่นกันนะครับพี่น้องเฮาจับใส่กันเอาแล้วนะครับ ตัวที่โอกาสเป็นมาก เป็นไปได้เนาะครับเนาะ นี่คือคลิปแรกนะครับที่เซียนนาดีลงนะครับ นี่คือคลิปที่สองนะครับเนาะ คลิปที่สองก็เอาหลัก หลักเก้ากับสี่มาเป็นหลักร้อยนะครับเก้ากับสี่มาเป็นหลักร้อยแสดงว่าเลขวิ่งเน้นๆก็คือ มีเก้ามีสี่มีห้าเนาะครับเนาะมีเก้ามีสี่มีห้า มีสามนะครับเลขวิ่งต้องติดมาเนาะครับเนาะ <coughs> เอากระขอให้พี่น้องเฮาโชคมันกันทุกคู่ทุกคนกับลาวพัฒนา ชุดเลขสามตัวนะครับของเซียนนาดีนะครับเนาะ เอาให้พี่น้องเฮา แตกสามตัวเลยเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม